มาโอ้มา พ่อลูกสิพริกเอ้ยยะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยว ซอยได้เลยเนี่ยซอย
เบิ่งเดี๋ยวมาเบิ่งหน้าเฮา
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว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 
รอน้ำแน่เจ้าของอ่ะ
เดี๋ยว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 
ซอยซอย
อืมออกแล้ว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 เออเออเออนั่นืเด้งแล้วเบิ่ง
เอาเบงเบงลูกเบงอ ด อืดลูกเบงเบง
อืม อืม
เบงอื
อ่ะอืด
ด เอาอืด
มาพี่พุ่น
เบงลูกเบงอืดโบดไปจับเสียกจอย อืด
มา
เอาอืดลูกเบงอืด อืด
มาดึง
อืด เบงลูกเบงอื
เด้งออกอืดอีหล่ะเด้งออกเด้งออกเด้งออก
ด อื ด
สวยลูกสวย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 
เบงลูกอื ด อืดลูกอืด อืดลูก
เตรียมพาไว้ยัง
โอ้ โอ้ไกก็สิพาพา
ไป
อืดลูกอืด
โอ้ยตัวใหญ่คนนี้ไหม
โอ้ได้สีแดงแม่ผสมชาโลเล่ <laughs> แสดงว่าติดตลอบแรกแล้วปื๊ดออกแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง อู้ยออกแล้วค่ะออกแล้วออกแล้ว
มาแดงดีแต่บาดเนี่ย
แม่บัดนี้ออกแล้วค่ะ
อืด
ตัวผู้
ได้ปีศาจแดง
ตัวไหนตัวผู้หรือตัวแม่ลูก
คือจังสิโตผูแท้
จะเบิ่งตัวผูแล้ววะท้องเบิ่งอ่ะ
ไม่เห็น
เออ
นั่นมัน
ว่าในบ่ายเบิ่งหี
เซ็ด เซ็ดปากก่อน
ลืมตาแล้วค่ะพี่น้องอู้ยตัวใหญ่แท้ปะเนี่ย
เบิ่งแม่มันเศร้า
มาได้โตผูอะ
อย่าฟาได้อย่าฟาปล่อยมาได้
ออกแล้วยี่ลูกออกแล้ว
โอ้ยออกแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง
สวยงามมาก
โอ้ยได้สีแดงค่ะ แสดงว่างัวติดตลอบแรกพี่น้องแสดงว่างัวผสมติดตลอบแรกค่ะ
โอ้โหเดี๋ยวก่อน
อืมตัวผู
อืมในตัวผู้ อ่าเป็นวิธีการซอยเหลือเบื้องต้นเนาะพี่น้องแหมแบบเนี้ย ในตัวผู้ <laughs> นี่ โอ้ยใครเลี้ยงงัวได้แล้วตัวผู้แท้เจ๊ เจ้าน่ะนะ บรรลูกสาวบ่ได้ซะลูกแม่เฮ้ย อ้าวพี่น้องเบิ่งพี่น้องเบิ่ง
แอ มได้ปีศาจแดง
แม่มได้ปีศาจแดงค่ะพี่น้อง <laughs> ได้ตัวผู้อีกแล้ว พูดอ่ะเอาแบบเนี้ย เฮ้ย
แต่ละสิไม่ใช่แน่น่ะ
ตามันซาลาเล่มันสิสิ้นเดือนที่ออกแล้ววันที่ห้าที่สิบคนน่ะ
สิไม่สิเสียกใส่ว่าหันน่ะ
ว่าเป็นมันสิมีอีกตัวหนึ่งอยู่ติ
<laughs>
ทับสองเทีย
ทับสองเทีย
ยกปากให้อีกแม่ตา
สิไม่สิเสียกใส่ว่าหันไหม มันจะสิเป้าเดี๋ยวให้มันออกมันออกให้แม่มันออกมาสิ
มันรอแต่บักลา
พุ่นน่ะไม่ยุพุ่นน่ะค่ะไม่น้อยๆกับเสียกยุพุ่นน่ะค่ะ
นี่ทีมออกไปแล้ววะ
พี่เด้พี่เด้
อืมทิ้งออกแล้ว
ลืมข้าวตัว
บุ้ยควนน้ำตาย่อยปกปก
อืม
เอานี่
เขาที่ซอยลูกดอก
เออ ไปเว่า
<laughs> มันเป็นคนมีน้ำตางัว
มันเจ็บ <laughs> อิ้ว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 ได้ตัวผู้เอาพี่น้องเบิ่งแดงดีดีแต่ว่ายังได้ตัวผู้
เฮ็ด
เอาออกมาค้นน่ะ
เอามาเนี่ย
ไล่หนีเราได้บัดเนี่ย
ขาลุง
ปล่อยปล่อยเขา
ลุงเฮ็ดขาอีกแม่น่ะลุง
ปล่อย นั่นเข้าก่อน
จะเพิ่มจะเพิ่มตอกหลักก่อน
ฮะ
แล้วผสมบีบให้บ่ว่าแม่บีบหรือชาโลเล่เนี่ยบัดเนี่ยขนตางัวคือขาว
เออจังไหนกับยางมันเถอะมันตัวน้อยอยู่
สิว่าแม่นบีบติลุง
มันใหญ่กว่านี้ก่อนค่อยว่ากัน
<laughs> บ่ว่า บ่ว่าได้บีบแท้ๆเลยนี่
ออกออกลุง
ผสมชา
ยังไงก็
นั้น
นี่วะ
พากันออกสิปล่อยแล้ว
เอาเปอเปอร์ออกไปเอานี่พี่น้อง
เอาออกมาแล้ววะนี่
โอ้บ่ว่าได้บีบว่ะ
จอย
อืม
ปล่อยเด้อบัดเนี่ย
ไอแล้วค่ะไอแล้ว อ่าเดี๋ยวสิปล่อยแม่แล้วนะค่ะเดี๋ยวสิปล่อยแม่มาเบิ่งลูกละ
อืม
อืม อืมพี่น้อง งัวมันโตใหญ่เนาะค่ะมันเบ่งมันเบ่งขามันค้าอยู่สิประมาณ ครึ่งชั่วโมงนี่แหละค่ะ เขาสังเกตเบิ่งว่าขามันใหญ่พี่น้องก็เลยให้คุณหมอเพิ่นมาซอยดึงออกเนาะค่ะวังหัน เนี่ยค่ะ ลูกงัวได้ตัวผู้พี่น้องได้ตัวผู้อีกแล้ว ได้แต่ตัวผู้เลย สามตัวกับมีแต่ตัวผู้เนาะค่ะตัวขายไปออกมากับผู้อันน้องท้องแดงกับตัวผู้อันนี้ซื้อหยังล่ะเจ้ ซื้อหยังค่ะตัวนี้
ได้กี่วีเอาแต่สีมันใส่กันเนาะ
คนนะค่ะ
คือหยังล่ะ
ซื้อหยังล่ะเฮือ โอ้งัวออกลูกใหญ่
ว่าออกลูกเป็นไง
แมนไอตัวผู้
ตัวผู้ ออกเดี๋ยวนี้ละหมอซอยดึงเดี๋ยวนี้ละ
<laughs> นี่ค่ะ อืม
นี่ควนขามันเหยียดจริง
เออมันสิงอดอก
ดึงเสียบแทงเขามันกันนะ อย่าให้มันเหยียดโดนนะเบิ้งเบิ้ง
เออขาหนึ่งอ่ะมันเหยียดจริงนิ่งเลยเด้
กัน ถ้ามันเหยียดทางจังซี่นะอย่าปล่อยโดน
เนี่ยพี่น้อง
นึงกับว่าเป็นหยังหรอก
ถ้าสมมุติว่าขาเหยียดอย่าปล่อยโดนบัดนะค่ะเดี๋ยวสิเข้าไปง้อขาง้อหน่อยอีกจักรอบเนาะค่ะเดี๋ยวดึงแม่ไว้ก่อนเนี่ยค่ะลูกงัวเฮา ตัวใหญ่ดีค่ะพี่น้องตัวใหญ่ดี
มันตัวใหญ่โพด
อืมนั่น ตัวใหญ่บัดนะค่ะ โอ้ยโบว่าได้บีบน่าจะบีบมาสเตอร์ค่ะพี่น้องบ่น่าจะแม่นชาโลเล่ดอกแต่ว่าก็ต้องรอเบิ่งตอนใหญ่อีกเที่ยเนาะค่ะคุณหมอว่าถ้าเบิ่งตอนมันใหญ่อีกจักรอบหนึ่ง แต่ว่าสังเกตเบิ่งขนตามันสิออกเผือกแหมค่ะพี่น้อง นี่
ออกเป็นผลเละแล้ว
เออมันออกสายเนื้อมา
อันนี้มันเป็น
บ่ว่าน่าสิบีบอะลุงเออมันเพราะว่าตอนผสมผสมสายเนื้อหมอก็บอกว่าหมออันผสมชาโลเล่แหมแต่บ่ว่าน่าสิเป็นบีบ เนี่ยค่ะพี่น้อง
ออกหยังวะเนี่ย
จังว่า
ผู้ใดเป็นผู้ ครับนี่ หมอไหน
หมอน้อย
หมอหน่อย
<laughs> เลยหลงหลอดละวะ
ของ
<laughs> น่าสิออกบีบแหม
มันเป็น
แต่ว่ามันโตใหญ่ดีอยู่
เอาหมอน้อยเนี่ยมันสิสิเป็นน้ำเชื่อกลม
อืมแม่นค่ะแล้วก็ว่าน้ำเชื้อกลมล่ะลุงเนี่ยค่ะ พี่น้อง นี่ แม่มันซอยออกเนาะค่ะ
ถ้าเรานั่นนี่คือเรา
นี่
ถึงมันเราเกษียณแล้วก็ย่าเราก็เที่ยวไปเอาน้ำเชื่อน้ำเขาได้คือเก่านะ
นี่พี่น้อง อ้าว
บ่ไปเอาได้กลมได้แล้วก็เอาน้ำ
เนี่ยค่ะ
ลูกน้องเรา อยู่หันได้คือเก่า
อืมขนมันหยองขนมันนั่น
ขามันก็เหยียดทิ้งนิ่งออกมันดีดีแท้
เออเหยียดก็
บานว่า
เบิ่งระวังมัน